สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพง เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเฮ็ดเวียกรวมมื้อแรกพี่น้องเฮ็ดวัดคือเก่าปีนี้ก็ได้ เบิ่งความคืบหน้า อันนี้ครับสิโม้ปูนสิก่อเลยพี่น้อง ปีละเทื่อได้เฮ็ดก็ได้ ก่อใส่บ้าน หลังคาก็ถือว่าขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ มืดเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้สิโม้ โม้ปูน เฮ้ยถ้าเอามาต่อไฟคือเก่า
มือพอดีไปบ่ายทำตกใจนะ
ต่อไฟ <laughs>
เสียเลย
<laughs>
อายุเขาดำคนเดียว
ลงมามื้อแรกวุ่นวายหน่อย เพื่อสิต่อแล้ว
เขาก็เดินทางมา
หายเบิดเลย <laughs>
เก็บเงินไปเงินมันพอ
ดำเนินการก่อปีนี้พี่น้องหลังคา
เอาเสร็จแล้ว ลุง ฮัลโหล
เด้ผู้ สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเลย นี่ จริงล่ะ เอออย่ามืด เริ่มลงมือได้พี่น้องบ้านนี้ คนลงมาเกือบเบิดหมู่บ้านพุ่นแหละ คนละไม้คนละมือ เสียงสนั่นอยู่ เป็นแนวใดละสร้างไผนี่ <laughs> ไปเบิ่งทางนี้ขนอิฐพากันขนอิฐขึ้นมา เสียงสนั่นเนี่ยเนตรน้ำมาเบิดเลยผู้ใหญ่เด็กน้อยพี่น้องมาซอยกันเบิดเสเฒ่าสร้างไผ่เรียบร้อยยังอีกแล้วนะไปกันสากหาบ่เห็นจักอยู่ไสโอ้พี่น้องเสียงสนั่นนี่ลุงเลินทางนั้นฝ่ายโม่ปูนเด้พี่น้องเอ้ยฝ่ายโม่ปูนขนหินขนทรายคนละไม้คนละมือนี่พ่อพามเป็นผู้คุมงานโม่พี่น้องเพิ่นนี่ตอนเที่ยงก็กินข้าวสามัคคีอยู่วัดนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีปูมีปลาก็เอามาสู่กันกินมาคุมโม่เองเลยมื้อนี้ หลังคาถือว่าแล้วเรียบร้อย ยังบ่ได้ม้างไม้ลงมาเพื่อสิม้างไม้นี่ก็โอ้ยพี่น้องใช้เวลานะพี่น้องความคืบหน้าศาลาโรงธรรมบ้านนาโมง ปีนี้ก็ลงมือเฮ็ดเป็นมื้อแรกเลยพี่น้องบัดนี้ มื้อแรกของปี วันอิฐ ตอกแล้วก็สิก่อพี่น้อง ก่อบานประตู โอเคพี่น้องบ่าวแพงก็ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องขอไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นก่อนเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจพี่น้องมาเฮ็ด ศาลาโรงธรรมแหน่เด้อพี่น้องเบิดซุผู้ซุคน สบายดีสบายดี